หนี้เดิม100นะยังดอกเบี้ย10นะยังแค่จ่ายก็จบกันแล้วจะจ่ายเป็นเงินหรือขายลูกสาวมาใช้หนี้ก็ได้
ข้าจะหาเงินมาใช้หนี้ท่านให้ได้
ตั้งแต่ที่เจ้าเลือกอยู่ใน Sungkyunkwan แม้เป็นผู้หญิงอย่าลืมเด็ดขาดว่าเจ้าเหมือนยืนอยู่บนเส้นด้ายอยู่ตลอดเวลา
เปลี่ยนชุดสักทีสิ
อะไรนะ
เจ้าโนรน เจ้ามาที่นี่ทำไม
ดูได้ที่โมโนแม็กซ์สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง